ดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่รัก โควิด โอ้อย่าไปรักมันนะเออโควิดมันเอาชีวิตของพวกเรานะครับ วันนี้ก็จัดหนักนะครับ แฟนๆบอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเอาเต็มเลยวันนี้เต็มที่เลยวันนี้ ยังไงก็ต้องเต็มแล้ว โอ้เมื่อเช้านี้ดูข่าวกระทรวงการคลัง ผู้หญิงคนหนึ่งครับไปกินยาตายหน้ากระทรวงการคลัง โอ้โหแม่งปิดหมดเลยไอ้เหี้ยเขาจะเข้าไปบอกว่าขอเงิน เกี่ยวกับเงินห้าพันอะไร คนจนนะครับ เขาก็ สืบประวัติแล้วเขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามีแม่มีพ่อก็ติดเตียงอยู่ เขาก็เครียด เขาขายเสื้อผ้า ตามตลาดนัด ขายไม่ได้ ก็แม่ก็ห้ามไอ้สัตว์ ก็ห้ามแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปกิน เขาเคยขายได้วันละห้าร้อยสี่ร้อยเลยก็วันกินวันมันก็หมด โอ้โหไอ้สัตว์ มันไม่ออกมาเจรจาเขาเลยเขากินยาตายแต่ได้ข่าวเมื่อกี้ว่ายัง ไม่เสียชีวิตก็ขอให้ต่อสู้ต่อไปนะเจ๊นะ อืม ไอ้กระทรวงมหาดไทยนะครับ โอ้ยผิดแล้วครับกระทรวงการคลังนี่หว่า กระทรวงการคลังนะครับข่าวเขาว่า ไอ้เหี้ยไอ้อุจ อุจจาระ เขาบีบบังคับให้มันออก และไอ้ปัสสาวะ ไอ้ปัสสาวะอะไรล่ะครับ ไอ้รองนายกคุม นู่นคุมนี่นะไอ้ประวิตรนะไอ้ปัสสาวะ จะมาคุมซะเอง ให้อุจจาระลาออก ไอ้อุจจาระก็ไปหาพวก กูไม่เอาหรอก กูจะอยู่ต่ออืมเอาก็แม่งดิ ไอ้เหี้ยเอาก็มึงก็อยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวก็ผูกคอตายไปด้วยกันนะไอ้เหี้ย โอ้ มันบอกว่า ไอ้อุจจาระออก ไอ้ปัสสาวะจะเอาอะไรไอ้ พร้อมพันพร้อมเหี้ยลูกไอ้เทพหรือ ไอ้ผัว ที่ไอ้เทพไปไอ้เทือกไปแย่งเขามา มาเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และเอาอีดอกทอง ไอ้โฆษกแม่เหี้ยนี่ดอกทองจริงๆไอ้สัตว์เอ้ย สุดยอดเลยอีอะไรชื่ออีนะหรือมนหรือนะไอ้เหี้ยนะส้นตีนอะไรเนี่ย อืมมาเป็น แทนไอ้อะไรไอ้ตัวเหี้ยแล้วน่ะ อืมเอากันสิประเทศนี้เอากัน เอากันแสบแสบแสบสวงสวงไปเลยครับ เออประชาชนจะตายหาตายโหงแม่งไม่สนใจหรอกไอ้สัตว์ ไอ้ปัสสาวะไป ไอ้อุจจาระไปไอ้ปัสสาวะมาแม่งก็เหมือนกันไอ้เหี้ยเหมือนกัน ไอ้สัตว์ โครงการแต่ละโครงการของแม่งพอประชาชนปุ๊บ คัดค้านหน่อยแม่งเลิกหมด นโยบายยุทธมันแบบนี้ ให้ยุทธไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์มึงไม่ใช่ศาสนาพุทธ ไอ้สัตว์แล้วมึงไปห้ามเขานู่นห้ามนี่ห้ามคุยห้ามนู่นห้ามนี่ไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยประชาชนนะครับ เขาจะตายหาไปหมดแล้วครับ เหล้าไอ้สัตว์ห้ามเขาแดก ไอ้สัตว์แต่พวกมึงไอ้นั่นข้าทหารกูเห็นนั่นน่ะพวกกูอยู่เนี่ยทหารทั้งนั้นไอ้สัตว์เอาเหล้าเอามาแดกกันที่บ้าน ซื้อสโมสรมา แดกกันสบายใจเฉิบไอ้สัตว์แต่ประชาชนหาแดกเหล้าไม่ได้ไอ้สัตว์ แม่งว่างูเงี้ยกูก็ได้ได้มันเมื่อกี้ซื้อมา หงทองไอ้เย็ดแม่งรอ กลมพันเอาปันเอาไอ้เย็ดแม่งเลยคน ต้องอดกับตาย อืม ในใบคุยมึงไอ้สัตว์ เออ ก็มึงก็ไอ้เหี้ยเอ้ยก็ลงเหล้าลงอะไรก็คงพวกมึงนะไอ้เหี้ยเอ้ย เออ มึงก็ให้บรรเยาก็หน่อย นั่นก็หน่อยให้ก็เออ ให้พวกกินเหล้าไม่ต้องไปลงแดงตายไม่รู้ว่าตายตั้งหลายคนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ นโยบายของมึงนะไอ้ยุทธไอ้สัตว์ นั่นน่ะผูกคอตายอีกแล้วจังหวัดอะไรล่ะ อืม เป็นกรรมกรก่อสร้าง โอ้เป็นหัวหน้าครอบครัว อืม เมียลูก อดเมียด่า ลูกก็บอกพ่อ หนูไม่มีข้าวกินเลยพ่อ พ่อไม่ทำงี้ล่ะ พ่อแค้นนั่นตายผูกคอตายโอ้โหอายุเท่าไหร่ อายุสามสิบกว่ามั้งโอ้โห ไอสัตว์เลยนโยบายพวกคุยของมึงไอสัตว์ปิดประเทศเนี่ยไอสัตว์เนี่ยเก้าคนเองไอ้เย็ดแม่งยังปิดอีก เดือนไอสัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงคิดยังไงวะเนี่ย ปิดอีกแล้ว เออ มึงจะบอกเปิด ร้านตัดผม ร้านอาหารสีขาว อะไรวะ สีขาวร้านอาหารสีขาวสีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรของมึงก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ ตามห้างตามอะไร ก็ ห้างก็เปิดไม่ได้ ติดแอร์เปิดไม่ได้ร้านอาหารในห้างเปิดติดแอร์ไม่ได้ เฮ้ยชิบหายแล้วเว้ย มันงงไปหมดเว้ยอะไรของมึงวะเนี่ย แล้วร้านอาหารสีขาวสีเขียวสีแดงสีอะไรเหี้ยของพวกมึงเนี่ย มึงคิดยังไงวะเฮ้ย สีขาวสีแดงสีเขียวสีขาวเปิดได้สีเขียวสีเทาเปิดไม่ได้ ไอ้หำอะไรมาคิดวะส้นตีนนี่หัวสมองไอ้เหี้ย คงไม่ใช่หัวสมองส้นตีนมากกว่า เอ้า ร้านค้าทั้งหลาย ทาสีขาวแม่หมดเลยเปิดได้ อืม นั่งกันนั่งห่าง ไอ้เหี้ยกูก็งงคำสั่งของมึงว่าร้านอาหารสีขาว โอ้ ประเทศนี้ไอ้สัตว์เด้อ เอาเดี๋ยวบาร์เดี๋ยว บาร์ใหญ่ๆก็ ติดสีขาวไปหมดเลยแล้วแอร์อย่าไปเปิดเปิดได้หมด อืม ก็งงไปหมด โอ้ ประชาชนจะอดตายมึงไม่คิดไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเห็นหรือเปล่าเนี่ย มึงปิดเมืองมา เดือนสองเดือนเนี่ย ไอ้เหี้ยมีแต่พวกมึงนี่นั่งแดกกันสบายสั่งเหลามาโอ้ยเหี้ยกินหูฉลามกินเหี้ยอะไรที่บ้านมึง เมียมึงลูกมึงกินยังดีไอ้สัตว์มึงมามองชาวบ้าน เขามั่งมาหรือเปล่าไอ้เหี้ยแจกก็ไม่ได้ฮุกหวยก็ไม่ได้เศรษฐีจะมาแจกเงินตั้งหน่อยก็ไอ้สัตว์แย่งเขาไปแจกเองไอ้สัตว์เอาหน้าเอาตาไอ้สัตว์ โอ้วันนั้นกูผ่านไปอะไรว่าตรงไอ้นั่นนะตรงสะพานพุทธตรงไอ้ ที่เขาขายผลไอ้ดอกไม้ก็เยอะๆนะโอ้โห ไอ้เทศกิจนะโดนต้นตีนนะโอ้โห แหมไอ้เหี้ยแหมไอ้เหี้ยกูวันนั้น ทำไมอยู่ในรถนะก็ต้องไป ช่วยแม่งกระทืบแม่งไอ้เศรษฐกิจต้นตีนเหี้ยไปห้ามไม่หมด อะไรก็ไม่รู้ เจ้าหน้าเอาตาไป ให้รัฐบาลให้ยุทธ จะได้เพิ่ม ตำแหน่ง แต่งตัวสวยๆโถ่ไอ้สัตว์เอ้ย เอาเรื่องนี้ก็เอามาเรื่องใหม่ <coughs> เรื่องไอ้ นักศึกษาเออ แหมไอ้กระเทยเข้าไอ้สัตว์ ไอ้กระเทยส้นตีน พ่อแม่มันกลับหัวกลับหางลูกมันเกิดมาแบบนี้ไอ้เสรีวงมนทาไอ้สัตว์ไม่ใช่เสรี คนดีเลยเสรีลูกพี่ผมเขาดี คนนั้นดีเสรีตินเวทคนนี้ใช้ได้ ไอ้เสรีวงมนกระดอเนี่ยวงมนทาเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้แม่งบอกว่านักศึกษาโง่ โอ้โห กูกับท้อก็มึงแหละไอ้สัตว์ไอ้กระเทยเท่า สมัยก่อนกูอยู่โรงแรมนะไอ้สัตว์มึงไปโรงแรมกูแถวไอ้ <coughs> สยามอ่ะตอนนี้กูเป็นบ่อยอยู่ ไอ้สัตว์ลูกน้องกูแต่ละคนนะไอ้สัตว์มึงใช้บริการหมดเลยไอ้สัตว์ แม่งให้เท่าไหร่สองร้อยสามร้อย ดีแม่งไม่เอากูไอ้สัตว์เพราะกูไม่หล่อแม่งชอบเด็กรุ่นนั้นๆโอ้แต่ กูมันอายุมากหน่อยแม่งไม่มองไอ้สัตว์ แม่งเล่นเด็กหมดเลยโรงแรมทั้งโรงแรมเลยไอ้เย็ดแม่งเลย ลูกน้องบอกว่า โอ้โหพี่ โอ้โห แม่งให้สองร้อย สามร้อยโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้กระเทยเท่าไอ้โถไอ้กระเทยควายไอ้เหี้ย แหมไอ้สัตว์ไอ้ส้นตีนนี่แหม ส้นตีนจริงๆเลยไอ้เหี้ยดูที่ไปบอกคนนักศึกษาไอ้สัตว์นักศึกษาก็เป็น กระต่ายนะเขาวิ่งไปถึงไหนแล้วไอ้เหี้ยไปถึง รอบโลกแล้วไอ้สัตว์มึงเต่ายังไม่คาน พ้นประเทศไทยเลยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์ ดูแม่งไปพูดว่านักศึกษาเออแล้วมึงเลือกแขก เรียกแขกแล้วเออ อืม แล้วมึงไม่ได้เรียกแขกนักศึกษานะประชาชนนะไอ้สัตว์ มึงว่าแจกยี่สิบเจ็ดล้านมึงแจกไปแปดล้าน แปดล้านกูว่าไม่ถึงแปดล้านน่าจะ แปดหมื่น <coughs> เพราะมันห่างเหลือเกิน ถามยังไงก็ไม่ค่อยมีใครได้โอ้ยเดี๋ยวเรียกแขกจริงๆว่าไอ้เหี้ยนี่ แล้วก็ดูไอ้สวไอ้เหี้ยเลย <coughs> ศึกษาบอกสว น่าจะกลับ ไปอยู่บ้าน <laughs> อย่ามาใช้เงินเดือนของ ประชาชนเลย ไอ้สวเหี้ยก็ไอ้สวที่ไอ้ ไอ้เท่านะ แม่ไอ้เหี้ย มึงกินเงินเดือนของประชาชนแต่บอกว่าโอ้ยผมก็รับใช้ประชาชน ไอ้สัตว์มึงเป็นสวมึงไปรับใช้คุยใครก็ไอ้สัตว์ มึงแก้กฎหมายแล้วตั้งกฎหมายตอนนี้มึงแก้คุยอะไรที่ไหนแล้วมึงจะ ก็บอก ฝ่ายค้านก็เสนอคนอื่นเป็น มึงก็ไม่เอาหรอกถ้าบอกอายุจะพลึบไปหมดเลย มึงเป็นแค่ยกมือให้อายุเป็นนายกเท่านั้นแหละไอ้ส้นตีนไอ้ส้นตีนแล้วเมื่อเงินภาษีประชาชนก็ไม่แดกไอ้สัตว์ คิดถึงไหมนะลูกเมียมึงสบายเพราะมึงเนี่ยเอาเงินของอายุไปแดก แต่ประชาชนน่ะก็เสียภาษี ภาษีของประชาชนที่พวกมึงเอาไปให้ลูกให้เมียมึงนะไอ้สัตว์แต่ละคนนะไม่ใช่ว่าไม่รวยนะไอ้สัตว์ ทหาร ปลดเกษียณอย่างนี้ทหารแก่ๆ ไปเป็นโอ้โหประธานนู่นประธานนี่ประธานควยนู่นนู่นนี่บานเตไปหมดไอ้สัตว์แต่ละตัวน่ะมีแดกทุกคน แล้วบอกว่า ผม จน ไอ้สัตว์จนมึงมาดูสินี่เนี่ยคนจนจริงๆนะไอ้เหี้ย มึงเนยจนไอ้สวเหี้ยนะไอ้สัตว์ แม่ ผมก็เชียร์นักศึกษาจริงนะครับน้องๆเลย บ้านเมืองเป็นของน้องๆนะ ไม่เป็นของลุงหรอก น้องๆนะต้องปกครองประเทศชาติ ประเทศชาติจะ ได้ดีเพราะพวกน้องๆนะ พยายามนะครับ ต่อสู้กันไป ตายมั่งอยู่มั่งช่างแม่งมาเถอะ แต่ผมว่าไม่ตายหรอก คนดีฟ้า คุ้มครองไอ้คนชั่วไอ้เหี้ยนะแม่งจะตายหมดไอ้สัตว์ประเทศนี้แม่งอยู่ไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ไอ้ยุทธไอ้คุยกระดอนเนี่ย เชื่อผมเถอะแม่งอยู่ไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ ก็สาปก็แช่งขนาดนี้ฟ้าดินก็เห็น เทวดาก็เห็น มึงชั่วขนาดนี้นะไอ้เหี้ย บ้านเมืองขนาดนี้แล้วมึงดูโอ้โหกูเลย ไอ้สวแม่ง ตั้งชื่อมาไอ้สวก็ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อเวสี ใช่เปล่าวะ ลูกน้อง ใช่ไหม
ใช่
อืมสวไอ้สัตว์อเวสีเอาไอ้หมอปลามึงมาเลยไอ้เหี้ยเอ้ย หมอปลา อืม มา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  มึงเอาหอย จากเมียมันน่ะ แล้วก็กดหัวมันใส่หอยเอามาใส่หม้อหม้อ เออเอาเอาหม้อมาใส่หม้อน่ะเออแล้วไปโยนให้ ทะเลให้เข้ ให้ ฉลงฉลามอะไรแดกไปซะเลยไอ้สวเหี้ยเนี่ยไอ้สวสองร้อยห้าสิบเนี่ย ไอ้แม่เย็ดเลย อืมสุดยอดจริงๆไอ้สัตว์ เดรัจฉานจริงๆนะไอ้เหี้ยแดกภาษีของประชาชนไม่ได้ทำอะไรให้ประชาชนเลยบอกว่าโอ้ กูน่ะทำ ออกไปช่วยประชาชนช่วยพ่อโคตรแม่งไอ้สัตว์ มึงเป็นสวมึงไปช่วยประชาชน แล้วสสสเขาอยู่อ่ะ <coughs> มันไปขัดตีนหรือเปล่ามันคนละเรื่องกันไอ้เหี้ย เอาแล้วก็วันนี้เอาแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่จบ